สวัสดีครับโปเต้นะครับกลับมาพบกับทุกท่านอีกหนึ่งครั้งวันนี้โปเต้จะมาทำ คลิปต่อในเรื่องของการตีหัวไม้แฟร์เวย์ นะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยอธิบายไปว่าการตีหัวไม้แฟร์เวย์เนี่ยเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่หลายท่านตีแล้ว ไม่ค่อยประสบความสำเร็จตีแล้วไม่ค่อยลอย บางคนตีแล้วโดนหัวลูกหรือว่าลงหลังลูกนะครับมันก็เลยกลายเป็นช็อตหนึ่งในสามของความยากในการตีแล้วประสบความสำเร็จ ผมอธิบายไปเมื่อครั้งที่แล้วว่าการตีหัวไม้แฟร์เวย์ที่ถูกต้องนั้นเวลาที่ตีมุมตกกระทบหรือว่า attack angle เนี่ยจะต้องเป็นมุมติดลบนะครับซึ่ง ผมได้อธิบายไปแต่ยังไม่ได้พิสูจน์ทราบให้ทุกท่านได้เห็นวันนี้ผมได้นำเครื่อง Garmin อาร์ ห้าสิบ ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้โปเต้ไป ซื้อมาใช้ไว้ประกอบการสอนนะครับเดี๋ยวจะมาตั้งเครื่องแล้วตีให้ดูนะครับแล้วก็จะบอกว่าจริงๆแล้วการตีหัวไม้แฟร์เวย์เป็นมุมกดนั้น มันทำได้จริงๆและมันก็ลอยได้จริงๆนะครับเดี๋ยวไปตีให้ดูแล้วเดี๋ยวมานั่งอธิบายกันใหม่ นะครับเดี๋ยวเรามาตีกันให้ดูนะครับ โอเค สิ่งที่ท่านเห็นตรงนี้ครับมันเป็นเครื่อง Garmin อาร์ ห้าสิบ นะครับเดี๋ยวหน้าจออยู่ฝั่งโปเต้ นะครับพอดี ตีเองถ่ายเองนะครับเดี๋ยวค่อยเอาไปตัดต่อให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมตีก่อนนะครับ set up ผมจะตีประมาณสามลูกนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ
นะ เรานะ เออไป เอวไหล นะ ไปเอวไหลเวียง อย่าลืมมือค้ำอย่าลืมมือค้ำตรงนี้ รอ
ไปสูงแต่ลูก
มันโดดรอบลูก เพราะเราเวียงเท้าค้ำอยู่
เดี๋ยว เรามาอธิบายกันต่อนะครับตอนนี้โปเต้ตีเสร็จแล้วนะครับ มาอยู่ในห้องมานั่งอธิบายเดี๋ยวผมจะกลับหน้าจอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะผมตีไปทั้งหมดเนี่ย ด้วยการ test เครื่องก่อนหน้านี้แล้วก็ตีไปสามลูกนะครับจะเห็นมุมนี้ครับ Attack Angle นะครับเป็นหัวไม้สามจะเห็นว่าตลอดของการตีทั้งหมดเนี่ยครับ มุมของเข้าลูกเนี่ยมันจะเป็นมุมติดลบหมดตลอด นะครับ นะครับ แล้วก็หน้าจออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ Club Path Club Face Attack Angle เรื่องของ Spin Rate นะครับ เมื่อเราเห็นลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยครับ ลูกที่ผมตีออกไปเนี่ยลอยหมดเลยนะครับจะซ้ายบ้างขวาบ้างก็ไม่เป็นไร อยู่ที่เรื่องของสวิง ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ path แล้วก็ club face ตอนเข้าลูกแต่เรากำลังพูดถึงเรื่องของ Attack Angle ก่อนก็คือมุมนี้เป็นมุมติดลบหมดเลยครับ ทำไมต้องเป็นมุมติดลบ ลูกที่อยู่กับพื้นนะครับขอให้คนที่เป็น เอฟ ซี โปเต้หรือคนที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะ ทราบไว้เลยว่าการที่เราจะตีลูกที่อยู่กับพื้นเนี่ยมุมตกกระทบหรือมุมเข้าลูกเนี่ยเป็นมุมกด เมื่อมุมเป็นมุมกดใช่ไหมครับเวลาเครื่องอ่านจะอ่านเป็นมุมติดลบ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบรกนิดนึง อ่ะต่อนะครับอย่างที่บอกก็คือ ตั้งเองถ่ายเองนะครับบันทึกเสียงเองนู่นนี่นั่นทั้งหมด โอเคต่อนะก็คือเวลาที่ลูกอยู่กับพื้นเนี่ยมุมที่เข้าลูกเป็นมุมกดครับเป็นมุมติดลบ ลักษณะนี้ลูกถึงจะลอย แล้วทำไมหลายคนถึงตีไม่ได้เพราะว่าหลายคนมีความคิดแล้วก็ความเชื่อว่าเฮ้ยต้องตีผ่านๆนะ ต้องตีเสยๆนะลูกถึงจะลอยจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเครื่องได้พิสูจน์ ให้ท่านทราบแล้วว่าจริงๆแล้วการตีลูกที่อยู่กับพื้นมันจะต้องตีเป็นมุมกดนะครับพอเป็นมุมกดมันเหมือนเราให้นึกภาพเราเด้งลูกบาสนะครับเรามีลูกบาสอยู่เรากดตึ้งลูกบาสก็จะลอยกดตึ้งลูกบาสก็จะลอยถูกไหมฮะ ทีนี้ขอให้นึกว่าใต้ท้องของหัวไม้เนี่ยมันแบน พอมันแบนปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราตีกดตึ้ง มันก็จะกระดอนหรือมันเบาขึ้นมาปึ้ง ไม้มันถูกกดแบบนี้ท้องมันแบนมันกระดอนตึ้งลูกมันก็จะลอยปื๊ดขึ้นมาในลักษณะแบบนั้น ฉะนั้น ข้อแรกอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่กับพื้นเป็นมุมกดหมด อีกข้อหนึ่งที่ทำให้หลายคนตีหัวไม้แฟร์เวย์แล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็คือตำแหน่งบอลที่เราตั้งอะครับมันค่อนไปอยู่ทางซ้ายมากเกินไป ลองเลื่อนมาอยู่แค่เหล็กห้าเหล็กสี่ไม่เกินเนี้ย บางคนไปตั้งหัวไม้แฟร์เวย์เกือบจะเป็นตำแหน่งของ driver ฉะนั้นเวลาที่ไม้มันหมุนลงเนี่ยครับปื๊ดมันจะไปโดนตำแหน่งที่โดนหัวลูกแหละ มันก็เลยทำให้เราตีแล้วไม่ลอย อีกข้อหนึ่งก็คือ พอเราเน้นจะเอาเรื่องของระยะถูกไหมครับเวลาเราหยิบหัวไม้แฟร์เวย์ขึ้นมาเนี่ยเราต้องการระยะอยู่แล้วสิ่งที่เรากระทำก็คือเราตีลงมาจากข้างบนหรือว่าใช้แขนตีนั่นแหละตีปั้ง มันก็โดนพื้นก่อนที่จะโดนลูกจริงๆแล้วทักษะของวงสวิงทั้งหมดนะครับมันตีเหมือนกันหมดเลย มันมีแค่ตำแหน่งบอลความยาวของก้านไม้กอล์ฟที่เปลี่ยนไปมันก็เลยทำให้รู้สึก การตีในแต่ละอุปกรณ์หัวไม้แฟร์เวย์วูดหรือว่าพวกเหล็กสั้นมีความแตกต่างกันแต่โปเต้เรียนทุกท่านอยู่เสมอว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูเฉพาะการเคลื่อนไหวของร่างกายเราเราเคลื่อนไหวเหมือนเดิมเลยครับ ฉะนั้นใครที่ตีหัวไม้แฟร์เวย์แล้วไม่ลอย ลองเปลี่ยนวิธีคิดตั้งบอลกลับมาทางขวานะครับอยู่ไม่เกินหัวใจหรอกอยู่ประมาณแค่เหล็กห้าก็พอละแล้วตีกดลงไปเลยมุมกดจะอยู่ประมาณ สามองศาสี่องศาอย่างเงี้ยรับได้นะครับแล้วผมเชื่อว่า การตีแฟร์เวย์จะไม่ยากอีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าโปเต้จะมารีวิวเครื่อง Garmin อาร์ ห้าสิบ ที่โปเต้ซื้อมาว่ามันมีคุณประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ โอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ